มีอีกคดีหนึ่งคราวนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยที่เสธ.แมวบอกว่าคดีใหญ่จริงๆก็อยู่ที่คดีของคุณถอดถอนคุณแพทองธารซึ่งศาลจะ
ครับ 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 ใช่ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญนัดจะตัดสินวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา
ใช่ครับ
ซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่าไต่สวนสองปากไต่สวนก็คือผู้ถูกร้องก็คือคุณแพทองธารและไต่สวนอีกปากหนึ่งก็คือเลขาธิการสมช.ท่านฉัตรชัยบางชวดนะครับ
ครับ ครับ
กล่าวเฉพาะท่านฉัตรชัยบางชวดก่อน
ครับ
มีรายงานข่าวบอกว่า ท่านฉัตรชัยเนี่ย ขึ้นไต่สวนแบบลักษณะ ลักษณะนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้เราพูดรายละเอียดไม่ได้เนื่องจากศาลบอกว่าห้ามเอาเอ่อสิ่งที่
ครับ
คำตอบของพยานเนี่ยไปเผยแพร่เราใช้คำว่าลักษณะกันแล้วกัน
ครับ ครับ
ลักษณะการันตีให้ว่า
ครับ
ว่าคุณแพทองธารเนี่ย ไม่ผิดเรื่องความมั่นคง
ครับ
ประมาณไหน สมมุติสมมุติ สมมุติ เราสมมุตินะท่านผู้ชมอ่า
ครับ
สมมุติบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเขมร ยังไงก็จะโจมตีไทยอยู่แล้วเขมรจะสงครามกับไทยอยู่แล้วเพื่อที่จะชวนไทยให้ ทะเลาะกัน แล้วเขาก็จะเอาไปศาลโลกฉะนั้น
ครับ
ยังไงเขมรก็จะรบกับไทย โดยที่คุณแพทองธารไม่ต้องโทรศัพท์ไปคุยกับฮุนเซนยังไงก็รบฉะนั้นเรื่องการโทรศัพท์ของคุณแพทองธารเนี่ย ไม่มีความผิดเรื่องความมั่นคงประมาณสมมุติสมมุติเป็นเรื่องประมาณอย่างนี้
ครับ
อันนี้ฟังได้ไหมในฐานะที่นะก่อนท่านผู้ชม
ครับ
ในฐานะที่เสธ.แมวนี่เคยเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ด้วยนะครับอ้าว
ครับ
ขอฟังคำตอบหน่อยฮะ
คำตอบนะศาลท่านดูที่พฤติการพฤติกรรมของท่านนายกอิ๊ง ไอเนื้อหาสาระอื่นเนี่ยยังค่อยเอามาประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการซื่อสัตย์สุจริตซื่อสัตย์มันต้องดูที่พฤติการจริงไหม ว่าการที่คุณมาแสดงกระบวนท่าแบบเนี้ย มันมีความซื่อสัตย์ไหมก็เอามาเทียบว่าเอ้ย มันมีเป็นผลประโยชน์ส่วนตน หรือของประเทศชาติพฤติการแบบเนี้ย พอมันไปเอื้อไม่ใช่เป็นเรื่อง เอื้อกับตัวเองเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์ แล้วพอมาเรื่องจริยธรรมมันก็แบบเดียวกันว่าไอ้พฤติการแบบเนี้ย ที่คุณดำเนินการอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยมันไปพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ของตำแหน่งไหมไปพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิของผลประโยชน์ของชาติไปรักษาเกียรติภูมิของความมั่นคงแห่งรัฐไหมและก็ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ฉะนั้นตรงเนี้ยศาลจะดูพฤติการตรงนี้มากกว่าส่วนถ้าไปบอกว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงเนี้ยสาระตรงนั้น ไม่อะไรเรียกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแต่ศาลจะมองแบบที่พี่บอกไง จากกระบวนท่าพฤติการองค์ประกอบที่การที่คุณจะต้องดำเนินการในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องมีวุฒิภาวะ ถ้าองค์ประกอบเหล่านี้ มันไม่มีอยู่อันนั้นล่ะมันจะเป็นปัญหาทั้งในเรื่องในเรื่องที่เรียกว่าความซื่อสัตย์สุจริตของคุณจริยธรรมของคุณ ฉะนั้นพี่ดูนะไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเป็นความยากลำบากแล้วถ้าบอกว่าเอ้ยมันมีการสู้รบอยู่แล้วเขาบอกว่าในเมื่อมีการสู้รบอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณไปเปิดทางให้เขาต่อยถนัดขึ้นมาอีกทำไมแล้ว เพราะการที่คุณไป กระบวนท่าของคุณเนี่ยไปสื่อสารกับเขาในคลิปที่เป็นคลิปที่เปิดเผยออกมาเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยเกิดการเสียเปรียบ แล้วแน่นอนครับมันก็เป็นเหตุที่ตอนนี้ทั้งประเทศน่าจะออกไปนอกประเทศด้วยมีความเชื่อมั่นว่า ผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านผู้นำจิตวิญญาณนั้นมาครอบงำคุณได้มาแบล็กเมล์คุณได้เพราะเหตุมาจากคลิปซึ่งทำให้มันไปเติมอ่ะไปเปิดจุดอ่อนคุณบอกเขาก็รบอยู่แล้วแล้วคุณไปสร้างจุดอ่อนให้เขาเอามาทำลายคุณทำลายล้างให้มันหนักขึ้นไปทำไมแล้ว <laughs> บอกพระเจ้าสมมติว่าต้องมีการสู้รบอยู่แล้วเนี่ยนะเฮ้ย การสู้รบตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นความโอ้โหยากลำบากเหนื่อยยากอยู่แล้วนะแต่คุณดันไปเพิ่มจุดอ่อนอีก ไปเปิดจุดอ่อนไง ที่เขาหยิบมาเคลมหยิบมาสร้าง การปฏิบัติการข่าวสารได้ที่จะแบล็กเมย์ได้และตอนนี้พี่น้องประชาชนเชื่อไปหมดแล้วว่าการแบล็กเมย์ข้อมูลที่จะแบล็กเมย์เนี่ยยังมีอีกเยอะเพียงแต่จะรอจังหวะที่มาเปิด ตรงนั้นแหละครับมันก็เลยว่ามันไม่ได้เอื้อหรอก สุดท้ายศาลจะมาดูที่พฤติการพฤติกรรมของนายกอิ๊ง นะครับส่วนไอ้ประเด็นที่ว่าไอ้ตู้อันเนี้ยไม่ใช่เพราะกลายเป็น จุดอ่อนไปแล้วไอ้คลิปตรงนั้น เปิดจุดอ่อน
อ่ะ
ให้กับฝั่งตรงข้าม
ผม เอาละ คือ ถามเรื่องเลขาสมชคนอื่น
ครับ
ก็ดูจะตอบยากดูนะฮะก็เข้าใจเขาก็มีหน้าที่มีภาระของเขา
ครับ อ่านะครับ
แต่ผมจะขอถามเสธ.แมวหน่อยนะฮะ
ครับ
ในฐานะเลขาสมชสมมุติผม
ครับ
ผมไต่สวนเสธ.แมวขึ้นมานะฮะ
ครับ
เอ่อ มีอยู่ สามสี่ คำถามที่ผมอยากจะเรียนถามในฐานะ
ครับ
ในฐานะเสธ.แมวเนี่ยคือเลขาสมชเดิม
ครับ
นะ จะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้เพราะว่าบางทีบางคำตอบมันตอบไปแล้วมันก็อาจจะมีผลกับอะไรต่อมีอะไรก็ก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ เช่นคำถามที่หนึ่ง ผมอยากจะ ผมในฐานะศาลอยากจะไต่สวนถามเสธ.แมวว่าการที่คุณแพทองธารเนี่ย ในฐานะนายกโทรคุยกับ ฮุนเซน ด้วยข้อความดังกล่าวนั้น ถือว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติไหม
ปัญหาคือว่าสาระที่มันสื่อสารตรงไปตรงนั้นเนี่ย มันไปลดเกียรติภูมิ ของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันไปลดเกียรติภูมิ ของกองทัพ ถามว่าแล้วตรงเนี้ยมันเป็นภัยหรือไม่ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะมองตรงกันหมด เพราะตรงนี้สิ มันส่งผลกระทบ ต่อความมั่นคงได้เพราะมันลดเกียรติภูมิผู้นำมันบั่นทอนเกียรติภูมิกองทัพคำว่ากองทัพเกี่ยวข้องตั้งแต่สถาบันยันพี่น้องประชาชน ฉะนั้นตรงนี้ล่ะ มันจะโดยการด้อย อะไรเขาเรียกว่าวุฒิภาวะหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่มีการสื่อสารเป็นลักษณะนี้ มันถือเป็นภัยคุกคาม ที่ทำให้ สุ่มเสี่ยง จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงใช่ครับ
ข้อสอง
ครับ
ถามว่าการพูด ถ้อยคำ wording ต่างๆ ตามที่ปรากฏมีการถอดเทปแล้วเนี่ย นั้นเนี่ย ถือได้ว่า มีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยความมั่นคง ของชาตินะครับ ในหรือนอกราชอาณาจักร ประมาณภาษาชาวบ้านที่ว่ากฎหมายเกี่ยวกับกบฏอะว่าเกี่ยวเอาความลับของชาติไปบอกให้กับอาริราชศัตรูอะไรต่างๆเหล่านี้ไปสมรู้ร่วมคิดต่างๆเหล่านั้น มี ความเป็นไปได้ที่จะผิดกฎหมายเหล่านั้นไหม
มันมีโอกาสเพราะมันมีการสื่อไปเนี่ยเหมือนว่าถ้าพอกองทัพเป็นฝั่งตรงข้าม มันก็เป็นมุมกลับมาว่าอ้าวแล้วตัวเองก็ไปอยู่กับฝั่งโน้นสิ ไปอยู่กับฝั่งที่รุกรานเราเป็นภัยคุกคามเรา ตรงนี้ต้องระมัดระวังใช่ครับ
อืม
<laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นนะพอบอกกองทัพเนี่ยไม่ใช่พวกอ้าวก็ในระยะก็หมายความว่าแสดงว่าคุณก็ไปเป็นพวกกับฝั่งตรงข้ามสิ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังมารุกรานเรา
ครับ
ใช่ครับ
ก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็ถามในฐานะที่
<laughs>
ที่เสธ.แมวท่าน
ใช่ไหมมัน มันง่ายๆเลยมัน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 ชาวบ้านยังเข้าใจเลยที่ชาวบ้านทุกคนหงุดหงิดตรงนี้ไง คือหนึ่งหงุดหงิดว่าเฮ้ย ทำไมกองทัพมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วมาแสดงรัฐบาลไปอยู่กับฝั่งโน้นสิ เนี่ยที่มันอึงมี่กันไปหมดเนี่ยคือประเด็นนี้ นะแล้วประเด็นบอกว่าเอ้ยเขา ไม่ใช่ตัวนายกรัฐมนตรีก็บอกเอ้าเฮ้ยแล้วแล้วยิ่งอย่างนั้นยิ่งไปคุยเขาทำไมอ่ะ อ่าแสดงว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงนั่นแหละอืมใช่ครับ
อืม ครับ อ่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาละ เสธ.แมวก็ตอบตรงมากแล้วนะท่านผู้ชมตอบตรงมากตรงจริงๆขอบพระคุณนี่คือคือถามในฐานะคนเคยเป็นเลขาสมช.พูดง่ายๆมีมิติเรื่องความมั่นคงมามองนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้างั้นก็คือ เสธ.แมวก็มองว่ายี่สิบเก้าเนี่ย ถ้างั้นยี่สิบเก้าสิงหานี่ไม่น่ารอดถูกไหมน่าจะถอดถอนไปถูกไหม
ยังเชื่อเช่นนั้นแหละ เชื่อเช่นนั้นแหละว่าต้องถูกถอดถอนออกไปใช่ครับ ไม่เคยเปลี่ยนยังเชื่อเช่นนั้นมาตลอดใช่ครับ
อืม เพราะว่าทั้งขาดความซื่อสัตย์สุจริต ทั้ง
ครับ
ผิดจริยธรรม ทั้ง สอง ประเด็นเลยหรือเปล่า?
ใช่ครับ ใช่ทั้งสองประเด็นเลยเพราะไอ้พฤติการเนี่ยเป็นตัวที่บอก นะครับไอ้ความซื่อสัตย์โดยตัวรู้ตัวบุคคลเองแต่เชื่อว่าศาลเนี่ยท่านจะต้องมีมุมมองว่าไอ้ความซื่อสัตย์เนี่ยเฮ้ยมันต้องดูสิ่งที่คุณกระทำไปนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ตน หรือเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแต่ ในการสื่อสารลักษณะเช่นนั้นนะครับแล้วก็องค์คาพยพการประกอบแวดล้อมต่างๆที่ดำเนินการตรงนั้นน่ะมันบ่งชี้ว่ามันกลายเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตน ไม่ใช่ของชาติใช่ครับ
อือฮึ ครับ แล้วดูทรง ดูทรงแล้ว จะลาออกก่อนไหม ถ้าอย่างงั้นน่ะ จะลาออกก่อนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ไหม ดูทรงคุณแพทองธาร คุณพ่อจะให้ลาออกไหม?
คือณตอนเนี้ย พอจริงๆเนี่ยเขาประเมินอยู่แล้วล่ะว่าไอ้วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยไม่รอด แต่ถ้าเกิดไปถึงวันนั้นเนี่ย แน่นอนคำวินิจฉัยมันก็จะต้องผูกพันตัวเองไปไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ฉะนั้นถ้าจะให้ปลอดจากข้อกล่าวหานี้ก็ควรจะลาออกแต่การลาออกก็ไม่ได้เป็นหลักประกันนะว่าจะไม่โดน ลงโทษในข้อกล่าวหานี้แต่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นไงห้าสิบ ห้าสิบคือหนึ่งมันอาจจะรอดจากการที่ต้องถูกกล่าวโทษนี้หรืออาจจะไม่รอดมันยังห้าสิบ ห้าสิบได้แต่ถ้ารอไปถึงวันยี่สิบเก้าเนี่ยมันโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงใช่ครับผมครับฉะนั้นโอกาสที่บอกว่าจะมีลาออกยังยังต้องให้เปอร์เซ็นต์สูงกว่านะสูงกว่าที่จะลากไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าหมายความว่าเกินครึ่งมากกว่าใช่ครับ
ทำไมมันถึงมีข่าวเรื่องถุงขนมอะครับ ว่าเอ่อ
ครับ
ถุงขนมมันจะทำให้แปรเปลี่ยนผลการตัดสินได้อะไร อันนี้ดูแคลนหรือ ดิสเครดิต ศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกินไปหรือเปล่าครับ เสธ.แมวว่า
คือก็เป็นถือว่าดูแคลนแต่ขณะเดียวกันมันเคยมีปรากฏการณ์ในอดีตของพฤติกรรมของฝ่าย ที่ถูก ดำเนินคดีนี่ไง คือมันมีพฤติการในอดีตพฤติกรรมในอดีต ที่กระทำมา นั่นแหละครับ มันก็จึงเป็นสิ่งที่เป็นข่าวลือข่าวอะไรก็ตามออกมา ซึ่งมันก็ เท่ากับไปดิสเครดิตศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับใช่ครับ
มันเคยมีความจริงที่เกิดขึ้นเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้วในอดีต
ใช่ชัดเจนเลยจนมีต้องเอาไปเขาไอ้คนที่หิ้วถุงขนมต้องไป
อืม
นอนซังเตอยู่ใช่ครับผมครับ
อืม
อืม
มันถึงได้เกิดข่าวนี้ ฉะนั้นไม่แปลก
ใช่
และก็ ถ้าใช้คำนี้ได้ด้วยไหมครับ อะไร อะไรก็เป็นไปได้ ใช้คำนี้ พ ใช้ผิดกาลเทศะไหมครับ?
ไม่ผิดแหละครับเพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเงื่อนสำคัญเลยนะเหตุการณ์ตรงเนี้ยถ้าเราถอยลักษณะไปดูคุณลักษณะของผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ไม่รู้ละ ต้องสู้สุดลิ่มทิ่มประตูแล้วพอไปดูนะไอ้กลยุทธ์ที่จะทำให้หลุดรอด ได้เนี่ยเฮ้ยมันเหลือกลยุทธ์เดียวนะ เพราะจะสู้ด้วยหลักด้วยเหตุด้วยผลมันลำบาก มันก็ต้องเป็นหลักในการสู้แบบต่างตอบแทน แต่เพียงแต่ว่าจะไปใช้ได้ผลหรือไม่เนี่ย ก็คงจะต้องรอไปดูวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นแหละ นะครับแล้วมันจะมีเหตุผลการอธิบายความ ของตุลาการเนี่ยแล้วมันจะสามารถทำให้มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันได้ใช่ครับผมครับ